มัดรวมสำหรับสายมูไหว้ขอพรพระธาตุสำหรับเสริมมงคลด้านความรักและครอบครัว เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่รวบรวมข้อมูลการไหว้พระธาตุทั่วไทย เสริมปังโดยเฉพาะด้านความรักและครอบครัว มาดูกันว่ามีพระธาตุอะไรบ้าง วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง และเป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญที่สุดในภาคเหนือของประเทศไทย มีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณ ที่ยังคงความสมบูรณ์และเป็นเอกลักษณ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง จุดเด่นและสิ่งที่น่าสนใจ องค์พระธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา ฐานเป็นบัวลูกแก้ว ส่วนภายนอกบุด้วยทองจังโก หรือแผ่นทองเหลือง และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลู หรือวัวอีกด้วย สถาปัตยกรรมโบราณ ภายในบริเวณวัดมีอาคารและวิหารเก่าแก่หลายหลัง เช่น วิหารหลวง วิหารน้ำแต้ม ที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณ หอพระไตรปิฎก และกุฏิพระแก้ว ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วดอนเต้า หรือพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองลำปางอีกด้วย เงาพระธาตุกลับหัว เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ โดยสามารถมองเห็นเงาขององค์พระธาตุเจดีย์ปรากฏเป็นภาพกลับหัวในวิหารเล็กที่มีรอยพระพุทธบาทได้ ซึ่งวิหารนี้อนุญาตให้เฉพาะผู้ชายเข้าชมเท่านั้น กำแพงวัด วัดมีลักษณะคล้ายป้อมปราการ มีกำแพงอิฐที่แข็งแรงล้อมรอบ สร้างบนเนินดินโบราณ ทำให้มีลักษณะที่โดดเด่นและแตกต่างจากวัดอื่น
วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร มีความเชื่อว่า หากมาไหว้ขอพร จะทำให้ความรักยืนยาว ยั่งยืน โดยพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงคู่เมืองอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นหนึ่งในพระธาตุประจำปีเกิดที่สำคัญของภาคเหนือ ที่ตั้ง หนึ่งห้าเจ็ด หมู่ที่สอง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เวลาทำการ เปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จุดเด่นและสิ่งที่น่าสนใจ พระธาตุประจำปีชวด เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีชวด ตามคติความเชื่อล้านนา ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ภายในพระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระทักษิณโมลีธาตุ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเศียรเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศิลปะล้านนาโบราณ องค์พระเจดีย์มีลักษณะทางศิลปกรรมแบบล้านนาที่งดงาม ฐานด้านล่างบุด้วยแผ่นโลหะ และแกะสลักลวดลาย สิบสอง นักษัตร สามารถอัญเชิญพระธาตุมาสรงน้ำได้ เป็นวัดไม่กี่แห่งในประเทศไทยที่อนุญาตให้ประชาชน สามารถอัญเชิญพระบรมธาตุออกมาสรงน้ำได้ ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของวัด
พระธาตุศรีสองรัก เป็นโบราณสถานที่สำคัญ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งสัจจะและไมตรี ระหว่างสองอาณาจักรในอดีต เชื่อว่าหากมาสักการะจะทำให้ความรักมั่นคงยืนยาว ที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เวลาทำการ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ลักษณะ เป็นเจดีย์ศิลปะล้านช้าง ก่ออิฐถือปูน ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมไม้ สิบสอง สูงประมาณ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เมตร ประวัติความเป็นมา พระธาตุศรีสองรัก สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้า แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก เพื่อเป็นสักขีพยานในสัญญาสงบศึก และสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่งกรุงศรีสัตนาคนหุต ปัจจุบันคือเวียงจันทร์ ประเทศลาว ทั้งสองพระองค์ทรงกระทำสัตยาธิฐานว่าจะไม่ล่วงล้ำดินแดนของกันและกัน และร่วมกันสร้างพระธาตุขึ้นบริเวณกึ่งกลาง ระหว่างสองอาณาจักร ข้อห้ามและประเพณีที่สำคัญ สิ่งที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของพระธาตุศรีสองรักคือ ข้อห้ามและประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ห้ามสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง สีแดงถือเป็นสัญลักษณ์ของเลือดและสงคราม ซึ่งขัดต่อเจตนารมณ์แห่งสันติภาพของการสร้างพระธาตุ ผู้มาสักการะจึงต้องหลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง ห้ามกางร่มในบริเวณองค์พระธาตุ เป็นอีกหนึ่งข้อห้ามที่เคร่งครัด งานสมโภชพระธาตุหรืองานบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ชาวบ้านจะมาร่วมงาน และนำต้นผึ้งหรือต้นดอกผึ้งที่ประดิษฐ์อย่างสวยงามด้วยแผ่นเทียนมาถวาย เพื่อบูชาองค์พระธาตุ ซึ่งเชื่อกันว่า ใครมาขอพรแล้วบนด้วยต้นผึ้งมักจะสมหวัง พระธาตุศรีสองรัก เป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความผูกพันทางวัฒนธรรม และความเชื่อท้องถิ่น ที่ผสมผสานระหว่างพุทธศาสนา และความเชื่อเรื่องผี คือเจ้าพ่อกวน เจ้าแม่นางเทียม อย่างกลมกลืน
วัดพระธาตุแช่แห้ง เป็นพระอารามหลวงคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน และเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำหรับชาวล้านนา มีชื่อเสียงอย่างมากในฐานะพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีเถาะหรือกระต่าย เชื่อว่าการมาไหว้พระธาตุแห่งนี้เสริมความมั่นคงของชีวิตคู่ความรักยืนยาว ที่ตั้ง ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ที่ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เวลาทำการ เปิดให้เข้าชมทุกวัน โดยทั่วไปตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก จุดเด่นและสิ่งที่น่าสนใจ พระธาตุประจำปีเถาะ ตามความเชื่อของชาวล้านนา การได้มาสักการะองค์พระธาตุแช่แห้ง จะช่วยเสริมสิริมงคล ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัย และมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน องค์พระเจดีย์สีทองอร่าม องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาโบราณขนาดใหญ่ สูง ห้าสิบห้าจุดห้า เมตร ภายนอกบุด้วยแผ่นทองเหลือง หรือทองจังโก เปล่งประกายสีทองอร่ามงดงามตา บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากกรุงสุโขทัยในอดีต สถาปัตยกรรมล้านนาผสมสุโขทัย รูปแบบทางศิลปะของวัดสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างเมืองน่านกับสุโขทัยในยุคแรกเริ่ม ก่อนจะมีการบูรณะเพิ่มเติมในสมัยล้านนาจนมีรูปแบบดังที่เห็นในปัจจุบัน บันไดนาคขนาดใหญ่สองตัว ตามตำนานเชื่อว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ปกป้องพระพุทธศาสนา งานประเพณีสำคัญ ทุกๆปีจะมีงานประเพณีนมัสการพระธาตุแช่แห้ง หรือที่ชาวล้านนาเรียกว่า งานบุญเดือนหกเป็ง จัดขึ้นในช่วงวันขึ้นเก้าค่ำถึงสิบห้าค่ำเดือนหกเหนือ หรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ซึ่งเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดน่าน